สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบกันนะครับซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่ากระทบโดยตรงกับผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะครับซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอรัฐบาลใหม่นะครับตัดงบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกลุ่มนี้โดยให้เหตุผลว่าเพื่อลดงบประมาณรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปเพราะงบตรงนี้สูงขึ้นถึงเท่าตัวซึ่งผู้สูงอายุท่านใดที่อยู่กลุ่มนี้อาจจะโดนตัดสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรานะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของเราได้แล้วนะครับซึ่งสมาชิกก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับด่วนคลังเตรียมตัดงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกลุ่มนี้ชี้เพื่อเป็นการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเผยงบในส่วนนี้เพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวใครอยู่กลุ่มนี้อาจโดนตัดสิทธิ์รับเงินได้นะครับ ก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับ คลังชงรัฐบาลชุดใหม่ตัดสิทธิ์คนรวยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคลังเตรียมแผนเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเสนอรัฐบาลชุดใหม่สร้างความยั่งยืนชงตัดสิทธิ์คนรวยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเน้นใช้นโยบายพุ่งเป้าช่วยกลุ่มเดือดร้อนมากที่สุดนะครับ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้เตรียมมาตรการทั้งในส่วนของการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายไว้เสนอต่อรัฐบาลชุดใหม่เพื่อให้การดำเนินนโยบายการคลังมีเสถียรภาพอยู่ภายใต้กรอบของวินัยการเงินการคลังผ่านแผนการปรับโครงสร้างภาษีเพื่อสนับสนุนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและสนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ โดยมาตรการลดรายจ่ายนะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนทางการคลังในระยะยาวก็คือ การตัดงบผู้สูงอายุที่มีรายได้สูงหรือผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวยเนื่องจากควรใช้นโยบายการคลังที่พุ่งเป้ามากขึ้นนะครับเพื่อช่วยเหลือไปยังกลุ่มคนที่มีความเดือดร้อนมากที่สุดซึ่งจะช่วยลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ทั้งนี้ปัจจุบันรัฐบาลมีภาระที่ต้องจัดสรรงบประมาณสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับจากอดีตที่ผ่านมาการจัดสรรงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทปลัดกระทรวงการคลังกล่าวอีกว่านะครับคนรวยที่มีอายุเกินหกสิบปีควรได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเดือนละ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทหรือไม่และควรลดรายจ่ายตรงนี้ลงแล้วนำงบประมาณส่วนนี้ไปใช้อย่างอื่นดีหรือไม่เป็นประเด็นที่ต้องไปศึกษากันต่อว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดให้เงินส่วนนี้เป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคนควรได้รับ และเป็นสิทธิ์ของประชาชนเฉพาะที่เดือดร้อนไม่มีความสามารถในการหารายได้เท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับกระทรวงการคลังยังมีแผนปฏิรูปภาษีโดยได้ผ่านความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังไปแล้วประมาณยี่สิบตัวแต่เรื่องของโครงสร้างภาษีไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ก็สำหรับการเสนอตัดเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุในครั้งนี้นะครับล่าสุดทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอรัฐบาลชุดใหม่นะครับตัดงบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวยนะครับเนื่องจากมองว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้เดือดร้อนนะครับแล้วก็จะช่วยลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นอีกด้วยนะครับและต่อไปนะครับการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอาจจะต้องมีการตรวจสอบบัญชีเงินฝากก็เป็นได้ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับใครที่จะสมัครรับเงินเบี้ยยังชีพอาจจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนสสก็เป็นได้นะครับแต่ว่าในที่จริงแล้วนะครับส่วนของเงินเบี้ยยังชีพนี้ถ้าหากผู้สูงอายุท่านใดนะครับไม่ต้องการรับก็สามารถสละสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับนอกจากยังไม่เพิ่มแล้วอาจจะยังโดนตัดออกอีกด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับรับชมรับฟังคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ